สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ Color Lab กันอีกรอบหนึ่งนะคะ Color Lab เป็นแอปที่ทำการแยกสีแล้วก็ สะสมเหรียญเออสะสมเออขอใช่สะสมเหรียญ <laughs> สะสมเหรียญแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของ Color Lab ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท อันนี้คือการเล่นเกมจะเป็นแบบนี้ เราจะต้องเล่นเกมให้ผ่านแล้วหลังจากนั้นเขาจะให้เราดูโฆษณาเพื่อที่จะรับเหรียญ ถ้าเราไม่อยากดูโฆษณาเราก็จะไม่ได้รับเหรียญนะคะ หลักๆของเกมแบบนี้ก็คือการดูโฆษณานั่นแหละ ไม่ ไม่ดูก็ไม่ได้เหรียญไง เฮ้ยนี่ ถามว่าแอปนี้แนะนำเพื่อนได้ไหม แนะนำเพื่อนก็ได้ ไม่แนะนำเพื่อนก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบแนะนำเพื่อนมันอาจจะเสียเวลานิดนึง อ่าเราอาจจะต้องขยันเล่นเกมมากกว่าคนที่เป็นสายแนะนำนิดนึง นี่ค่ะ พอผ่านด่านเสร็จเขาจะให้เราดูโฆษณา เราก็กดกดดูโฆษณาตรงนี้ อันนี้ขออนุญาตไม่ดูนะคะ อันนี้คือการ เล่นเกมจะเป็นแบบนี้ ส่วนเมนูอื่นๆของ Color Lab เอ่อหลักๆก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเมนูแนะนำใครอยากแนะนำเพื่อนนี่นะคะ เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่ อยากจะแนะนำเพื่อน ตามนี้แล้วก็ภารกิจประจำวัน เขาจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำรับ แล้วก็รูปเหรียญ เอ่อตรงเนี้ย เขาจะมีกิจกรรมต่างๆตรงเนี้ยให้เราทำ อ่ะลองดูเมนูของเขาก็มีการแข่งขันด้วยนะ นี่การแข่งขัน ถ้าเรา ได้ได้ได้ติดอันดับเขาก็จะมีเหรียญให้มีคะแนนให้ตามนี้ อ่ะประมาณนี้ การถอนเงินของ Color Lab จะอยู่ตรงนี้ การถอนเงินของ Color Lab ถอนเข้า True Money Wallet ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท การถอนก็คือให้เรากดตรงนี้นะคะ ที่เขียนออกว่าถอนออกทั้งหมด สำหรับคนที่ถอนครั้งแรกเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อน ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบ แล้วก็กดถอนได้เลย นี่นะคะ สี่สิบหกจุดสี่เก้าสอง ยินดีรับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูบันทึกการถอน การถอนเงินของแอปนี้ครั้งแรกที่ ที่ถอนก็คือจะเป็น เจ็ดสิบ บาทเนี่ยคลิปล่าสุด ก็หลังจากนี้ก็รอเงินเข้านะคะ การถอนเงินหรือการรับของรางวัลของเขาจะรอ ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การถอนเงินทั้งหมดของ Color Lab ก็จะประมาณนี้นะคะ เออ ได้จริง ได้จริง รอเงินเข้าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เอาเป็นว่าถ้าระหว่างตัดต่อมียอดเข้า เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านข้าง แต่ถ้าไม่มีก็รอการอัปเดตในคลิปหน้า ใครที่อยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ เราชอบแบบไหนเราก็เลือกอันนั้นนะคะ เราเพิ่งเริ่มใหม่ๆ ก็ทำอันที่ง่ายๆไปก่อนนะคะ จะได้มากได้น้อยก็ลองทำแล้วลองแบบให้รู้ก่อนว่าเราชอบแบบไหน เราชอบเกมไหม เราชอบแบบสอบถามไหม เราก็เลือกเอาอันนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ ส่วนอย่างอื่นก็เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆลงให้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ